เป็นคนลาวหรือคนไทย มีคนถามมาว่าผมมาทำอะไรที่ประเทศลาวหรือเปล่า มาทำงานอะไรที่นี่หรือเปล่า แล้วมีคนถามว่าพี่มาทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรอยู่ที่เมืองไทย บางคนเขียนออกมาแล้วผมรู้สึกน้ำตาซึมเลยก็คือ คลิปหนึ่งต้องเว้าลาวให้ฟังนะ ขนลุกทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้คือ เพลงภาพเคลื่อนไหว อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้า เออ อันนี้ม่วน ไม่เพลงของไทยนะ เป็นเพลงของคนลาวนะครับท่าน วันนี้นะครับถือโอกาสครบรอบของ YouTube เนี่ยมีคน subscribe คนติดตามถึง ห้าหมื่น คนด้วยกัน ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาฉลองนิดนึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องไทยลาวนะฮะ สบายดี สวัสดีครับ ไทยลาวเหมือนกันมากเลยครับ ไม่ต่างกันเลย ถึงด่านจะไม่เปิดเดินทางกันไม่ได้ ตัวห่างไกลแต่ใจเราอะใกล้กันนะช่องทางของ YouTube ของ THAI LAO together เนี่ยส่งเรื่องราวดีๆ ในช่องนี้ก็มีคนลาวอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตามด้วยผลคำนวณของ YouTube แล้วเนี่ย มีคนลาวที่ติดตามกันอยู่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนไทยอยู่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเหมือนกัน แล้วก็มีคนไทยและคนลาวที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยอยู่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และนอกนั้นเนี่ยอยู่ตามประเทศต่างๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาขอบคุณนะที่เราทำเพจนี้ขึ้นมา ขอขอบคุณทุกแฟนเพจทั้งใน YouTube และก็ใน Facebook ด้วยนะครับ ก็คือคนที่จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในทั่วทุกมุมโลกนะครับ จะเป็นคนไทยหรือคนลาวเนี่ยมาติดต่อกันมาเชื่อมโยงกัน มีเรื่องราวอะไรดีๆ ที่อยากจะแนะนำเนี่ยเรายินดีเลยนะครับ มีคนลาวที่อยู่อเมริกาค่อนข้างเยอะเลยที่เข้ามาติดตามมาเล่าให้เราฟังว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ต้องขอบคุณนะครับ ในคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างเขียนมาเยอะเลยว่า ผมแอดมินเพจเนี่ยเป็นคนลาวหรือคนไทย ผมเป็นคนไทยนะครับ เป็นคนไทยที่หลงรักลาว โดยการที่เดินทางไปแค่ครั้งแรกเอง แล้วเราก็ชอบ แล้วเราก็รู้สึกว่าทึ่งในวัฒนธรรม ในคนในการสื่อสารมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ แล้วเราก็อยากจะค้นหาอยู่เรื่อยๆ มีคนถามมาว่าผมมาทำอะไรที่ประเทศลาวหรือเปล่า มาทำงานอะไรที่นี่หรือเปล่า ถึงได้ทำเกี่ยวกับเรื่องไทยลาวออกมาเนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไรที่ลาวเลยนะครับ ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรที่ลาวเลย ท่องเที่ยวอย่างเดียว ไปเสพวัฒนธรรมอย่างเดียว ไปชมบ้านชมเมือง แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็มีความชอบอยากเอามาแบ่งปันเท่านั้นเอง ในการไปแต่ละปีแต่ละครั้งเนี่ย ไปปีละประมาณเกือบยี่สิบครั้งเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าสนุกทุกครั้ง และมีความสุขทุกครั้งนะ เลือกที่จะไปครับ ทุกบ้านทุกเมืองนะครับ ย่อมมีมุมมืดมุมสว่างนะครับ เราต้องเลือกที่จะไปแล้วเราจะเจอความสุข หมายความว่า คุณก็จะไปในสิ่งที่มันเป็นอบายมุขนะครับ ทุกบ้านทุกเมืองมีเมืองไทยก็มีเมืองอื่นๆก็มี ถ้าคุณไปในมุมมืดในทางอบายมุขคุณก็จะเจอในสิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าเกิดคุณไปในทางสว่างไปในทางที่ดี หาความรู้ผมก็เชื่อว่าคุณจะได้รับความรู้และคุณจะได้มิตรภาพเยอะแยะมากมาย ทั้งเมืองไทยทั้งเมืองลาว มีความยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขและมีความสนุกเต็มไปหมดเลยครับ แล้วมีคนถามว่าพี่มาทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรอยู่ที่เมืองไทย ถ้าอยากรู้อยากฟัง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าผมทำอะไรอยู่ที่เมืองไทย แล้วถึงทำไมถึงได้เอาวิธีการหรือวิชาการอย่างเนี้ย เอาไปทำที่เมืองลาว ลองทายกันดูนะครับ เล่นๆสนุกๆว่าผมทำอะไรอยู่ที่เมืองไทย มันทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะเอามาถ่ายทอดให้พี่น้องชาวไทยได้ดู ว่าจริงๆแล้วคนลาวเนี่ยน่ารักเป็นประเทศที่น่ารัก แล้วก็ขณะเดียวกันน่ะก็เอาเรื่องราวของไทยเนี่ยให้คนลาวได้ดูว่าในมุมต่างๆเนี่ยมันก็มีเสน่ห์ในแต่ละที่เนี่ยแตกต่างกัน ผมว่ามันจะช่วยทำให้เรามีข้อมูลมากขึ้น ก็มีโอกาสได้เดินทางมากขึ้น บางคนเขียนออกมาแล้วผมรู้สึกน้ำตาซึมเลยก็คือ เขาบอกว่าเขาอยู่ที่ลาว เขายังไม่เคยไปที่นครหลวงเวียงจันทร์เลย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไปหรือเปล่า ก็ขอบคุณมากที่เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนครหลวงเวียงจันทร์หรือจะเป็นปักเซ วัดภูจำปาสักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ได้ศึกษาไปด้วย และได้ความรู้ไปด้วย แล้วขณะเดียวกันก็เอามาแบ่งปันไปด้วย ทั้งภาษาทั้งเพลง ทั้งการพูดการจาเนี่ยคล้ายกันมากเลย ผมไปครั้งแรกนะครับ ผมอาจจะแบบว่ามองแล้วเห็นมีความรู้สึกว่าอยากอ่านไปหมดเลย เหมือนกันมากเลยครับ ทั้งพยัญชนะและตัวสระตัวอักษร คล้ายกันมาก อ่านได้เลย จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ผมเดินทางไปที่ลาวบ่อยๆเนี่ย ผมอ่านได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็อยากจะพูดได้ด้วยนะฮะกำลังเรียนอยู่ศึกษาอยู่ มีแฟนเพจออกมาว่าคลิปหนึ่งต้องเว้าลาวให้ฟังนะ จะพยายามครับ <laughs> จะลองดูนะฮะ อย่างตัวอักษรเนี่ยอย่างก็ไก่ขอไข่เนี่ยก็คล้ายเราเลยเหมือนกันเลยครับ แต่เพียงแค่ไม่มีขอขวดคอคน ที่มันเกินเกินมาเท่านั้นเองอะไรอะสอเสือก็จะใช้คำว่าสอเสืออย่างเดียวจะไม่มีสอสอฤาษีสอสาราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็รอจุฬาก็ไม่มีก็ก็ใช้คำว่ารอเรือหรือรอลิงอะไรไป ซึ่งอักษรอะไรที่คล้ายๆกันเนี่ยจะถูกตัดออก เพราะฉะนั้นตัวอักษรของเราเนี่ยจะมีน้อยกว่ากันนะฮะแต่สระเนี่ยก็จะใช้เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นพวกอีอีอุอูโอโออีอีที่เราเคยเรียนกันตอนเด็กๆเนี่ยผมยังพอจำได้เนี่ยก็คล้ายๆกันคือเหมือนกันเลย เท่าที่ดูแล้วแบบเอ้ย รากฐานของวิธีการเนี่ยเราเหมือนกัน มันเป็นสองชาติเท่านั้นเองครับในโลกนี้ที่ผมว่าเราพูดจากันรู้เรื่องไม่ต้องใช้ภาษาอื่น ใช้ภาษาพ่อภาษาแม่ของคนแต่ละชาติแต่เราสื่อสารกันได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำไม ลาวไทยถึงเหมือนกันมาก คนลาวก็ชอบเพลงไทย คือก็มีแฟนเพจของเราก็ออกมาแชร์ออกมาแบ่งปันเหมือนกันว่าเขาผูกพันกับเมืองไทยมากเลย ตั้งแต่เขาเกิดมาเขาฟังเพลงไทยเขา ดูหนังไทยเขาติดดาราคนไทยในตามละครต่างๆเนี่ย เขาชอบความสมัยนิยมของความเป็นไทย แต่เขาก็ไม่ลืมในสิ่งที่วัฒนธรรมและประเพณีของความเป็นลาว อันนี้เป็นสิ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าน่าภูมิใจแล้วก็น่ายกย่อง ประเด็นของเขาคือเขาพยายามจะบอกเราออกมาว่าเขารักเมืองไทยนะครับ นั่นคือคนลาว คนไทยเองอ่ะก็ชอบเมืองลาวแล้วก็รักเมืองลาวเหมือนกัน เพลงลาวที่ผมฟังก็หลายๆเพลงแล้วก็มาขนลุกทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้คือเพลงภาพเคลื่อนไหว การที่เขาร้องออกมา แล้วมันทำให้เรารู้สึกเนี่ยมันเป็นความซื่อเป็นความจริงใจและเป็นความตรงๆ ซึ่งผมมาฟังเพลงไทยฟังเพลงไทยแล้วเราก็จะแบบว่าม่วนหูเนาะก็สนุกแล้วก็ฮัมเพลงตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดเพลงไหนโดนๆเราก็จะรู้สึกว่าอ้อ บาปโอเคโดนเจ็บหรือจำเป็นต้องดูมิวสิกวิดีโอแล้วถึงจะโดน นะแต่บางอย่างบางคำ ที่เวลาไม่ต้องมีภาพ แล้วมีเสียงอย่างเดียวอะ แล้วมันสื่อความหมายแล้วมันแทงเข้าไปโดนในใจเนี่ยผมมีความรู้สึกโอ้โหโดน แล้วยิ่งด้วยได้ดูภาพที่มิวสิกที่เขาทำนะฮะผมก็ว่าขอชื่นชม โดน แล้วก็ณปัจจุบันตอนปัจจุบันเนี่ยผมก็มาติดเพลงหนึ่งนะฮะก็คือของชื่อเพลงอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะอยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้า เอออันนี้ม่วน เป็นความหมายที่ซื่อๆตรงๆแต่ว่าท่วงทำนองเนี่ยมันลื่นหูแล้วก็ฟังทีเดียวมันก็ติดเข้าไปในหูเลย แล้วมันก็ ร้องซ้ำๆร้องซ้ำๆจนกระทั่งเราร้องได้เลยอะแล้วก็มีคนมา cover เต็มไปหมดเลยทั้งคนไทยทั้งคนลาวก็มา cover เพลงนี้นะแล้วก็มาเปิดในร้านเหล้า ร้านผับเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าอืม รู้ไหมเพลงของใครไม่เพลงของไทยนะเป็นเพลงของคนลาวนะครับท่านอะไรอย่างนี้เราก็ภูมิใจแทนเนาะ ตอนนี้ก็คงประมาณสักร้อยล้านวิวแล้วมั้งแล้วเพลงเพลงนี้ผมจะบอกว่ามันเป็นเพลงที่เป็นเพลงไทยภาษาไทยกับภาษาลาวนะผสมกันอยู่ เออตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจเพลงไทยหรือเปล่าหรือเพลงลาวหรือเพลงลาวหรือเพลงไทยเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าต้องใช้ภาษาไทยหรือไปใช้ภาษาลาวแล้วล่ะ ผมว่าสมัยนี้เป็นลักษณะของการที่โลกมันกว้างขึ้นสื่อสารให้คนหมู่มากให้ได้รู้มากขึ้นนะฮะผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอันแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ลืมประเพณีหรือวิธีการของความเป็นลาวเพราะผมก็เชื่อว่าประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ ค่อนข้างที่จะรักในความเป็นชาตินะฮะแล้วขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยสืบทอดมาแล้วก็ยังยึดถือกันได้อย่างเหนียวแน่นอันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าเราทั้งไทยและก็ทั้งลาวเนี่ยยังคงความเป็นในการเป็นชาติอยู่ดีไทยลาว Together มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะฮะ ก็คือเพียงแค่เกิดขึ้นมาจากการที่เราได้เดินทางไปเที่ยวในแค่ครั้งแรกเองอะ แล้วเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็อยากจะทำเพจนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยจนกระทั่งเกิดเป็นความสุข พอเป็นความสุขแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้เกิดเป็นสังคมที่ทำให้เราเจอกันได้พูดคุยกัน เอาเข้าจริงๆตอนนี้มันกลายเป็นติดไปแล้วมั้งครับ มันคงต้องลุกขึ้นมาทำแล้วก็มีความรู้สึกว่าอืมเขาจะรอเราหรือเปล่านะ หรือเขาอยากดูเราหรือเปล่านะ หรือมันเยอะไปหรือเปล่านะ จนกระทั่งเราทำให้ความรู้สึกว่างานประจำที่ยังทำอยู่ กับสิ่งที่กำลังทำเพราะมีความสุขเนี่ย มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกมันติดไปแล้ว ต้องลุกขึ้นมาทำแล้วก็หาข้อมูลเกิดประโยชน์สูงสุด มันอาจจะไม่เกิดประโยชน์ณตอนนี้ แต่ในภายภาคหน้า คุณพร้อมที่จะมาลาวเมื่อไหร่ แล้วคุณพร้อมที่จะมาไทยเมื่อไหร่เนี่ย ก็อาจจะมีข้อมูลดีๆ อาจจะเป็นข้อมูลดีๆ เพื่อให้เราได้ศึกษากันแล้วก็เกิดประโยชน์นะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วม subscribe แล้วก็ติดตามกันมาถึง ห้าหมื่น คน ก็ขอขอบคุณนะครับ คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ติดตามกันไปนะครับ